คีอคนทำงานเบื้องหลังออกเขาเล่นเขาพอกเล่นไม่ได้นะพูดเพื่อนไม่ได้รูไว้เผื่เนาะมันอาจจะเป็นเพอนแค่และเออถ้าเป็นตามบทผมว่าไม่สมควรไม่เคยไม่เคยวันนึงเราจะเข้าเออไม่มีเหรอมีผู้นี้ค่ะทาหารน่ะ ก็ไม่มีรอคนนี้คนนี้เหมือนนะแต่คนเยเอนเเาวยู่ไหนมากมาดิคนแม่เขไม่ได้ยดก็ยังมตกเงาหน่นอนไม่น่าจะได้อะไรเอาดีเผื่อไวดีกว่าดง่้รใปี๋ยวมาอีกหนึ่งัวะเออ เดี๋ยเราไปตามจับนางเอกต่อสั่งข้างหลังที่เหลือตามมาที่เหลือตามมาไม่ต้องมาจบที่นี่เลยป่าโอเคไม่ต้องเดินออกจบเนี่ยเข้าข้างเข้าด้วยเลยฮะเชิญสีครับที่นี่ไปอยู่เมืองนอกมานานใช่ไหมฮะภาษาอังกฤษนี่ไปไหมมากหมาหมาอะไรหมาภาษาอังกฤษด็อกนี่หมาอายุน้อยยังด็อกนี่หมาแก่ องดอกดีหมาร้อนฮอดดอกดอหมาอกหัดมาเป็นอย่างดอกดอ้อจบจบตายตายมุกตายตายไม่ได้